สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็จะมารีวิวแหนะคะเป็นแห ตา7เซนค่ะยาว11ศอกนะคะนะคะยาวไปนู่นนะคะ11ศอกนี่รวมเพลานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ค่ะเป็นแห16เสานะคะนี่อันนี้จะเป็นจอมดอกบัวนะคะ เราขึ้นใส่แขหมดทุกขาเลยนะคะอันนี้16เสาก็ใส่หมดเลยนะคะแห16เสานี่2ตาเอาแขนะคะเราจะสานเบอร์9ลงมาก่อนนะคะแหผืนนี้เป็นแหได้6นะคะพอเราสานได้9เสร็จแล้วเราก็ลงได้6ลงมาเลยนะคะ เสร็จแล้วเราสานลงมานะคะผืนนี้11ศอกเราสานลงมาจนถึงนะคะ สานลงมาจนถึงตรงนี้นะคะตรงนี้คือสุดแขนะคะ แล้วก็สานมาอีก2ตานะคะอีก2ตาแล้วก็จะทำบ่านะคะอันนี้คือบ่านะคะ นะคะอันนี้สุดแขนนะคะแล้วก็สานมา2ตา2ตานี่คือสุดบ่าเลยนะคะ ตรงบ่าตรงนี้นะคะคือ9ศอกครึ่งนะคะ9ศอกครึ่งเสร็จแล้วเราก็ทำบ่าเสร็จแล้วเราก็สานลงมาอีกประมาณศอกครึ่งค่ะผืนนี้ก็ ผืนนี้นะคะ รวมเบ็ดเสร็จแล้ว11ศอกรวมเพลานะคะแล้วก็ติดลูก นะคะติดลูกเบอร์13นะคะเป็นด้ายเบอร์6ค่ะ ส่วนผืนอื่นนะคะอันนี้จะเป็นทั้งหมดนี่จะเป็น ตา7เซนหมดเลยนะคะแต่อันเนี้ยสองสีดำกับสีเขียวนี่จะยาว9ศอกนะคะ ส่วนสีขาวกับสีดำอันนี้ยาว8ศอกค่ะ